สร้างสิ่งของให้มีคุณค่าของป้าก็คือ ทุกเช้ามาป้าก็จะเดินเข้าสวนเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ เติมพลังอย่างไรก็คือคิดออกว่าเราจะทำอะไรบ้างในสวนตอนเช้าๆเพราะว่าพอตื่นมาแล้วเราทำอาหารทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ป้าก็จะลงสวนเลยค่ะ เติมพลัง อ่า ป้าไม่คิดว่าเข้าสวนแล้วเหนื่อยท้อ ป้าเข้าสวนแล้วป้ามีความสุขค่ะ ได้คิดอะไร ได้คิดไอเดียใหม่ๆว่าวันนี้จะปลูกอะไรจะทำอะไรนะคะ แต่วันนี้ป้าจะมาทำตรงที่ว่าเล่าให้ฟังว่า หินอ่อนโต๊ะหินอ่อนป้าหักใช่ไหมคะ ก็คือต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็คือต้นหว้าใหญ่นั่นเอง โค่นลงมาใส่ เพราะว่าหินอ่อนเขาก็จะมีการผุพังตามอายุขัยอะเนาะ <coughs> แล้วป้าก็จะเอาหินอ่อนที่หักนะคะ มาวาง เอ่อ วางกากมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนี่ค่ะ คือเขาหักลงไปแล้ว ไม่สามารถนั่งได้ แต่เราสามารถทำประโยชน์ได้ตรงที่ว่าเราเอา กระป๋อง กระป๋องมาใส่ ไอ้ใส่กากมะพร้าวแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วเราทำอะไร เอาอะไรมาแทนที่นั่งของ หินอ่อนที่รองนั่งนะคะ ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะนำกาแฟกาแฟหรือว่าอะไรมานั่งกินของเราในสวนนะคะ ทีนี้ถ้านั่งไม่ได้แล้วมันหักเราเอาอะไรมาแทนป้าก็เอาตอค่ะ <chuckles> นี่ค่ะตอ ตอป้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ที่สวนป้ามีค่อนข้างจะหลายอันเนาะ ป้าก็มาทำที่นั่งแบบนี้ค่ะ มันก็ชิลดีนะคะ สวยดีด้วยสิคะ ป้าก็เลยจะนำไอเดียแบบนี้ ก็คิดถึงไอเดียนั่นแหละค่ะ พอเราเช้าขึ้นมา เอ่อ ในส่วนของเรา เราอยู่คนเดียว ความสุขของเราก็เลย คือเราคิดไอเดียของเราให้มีความสุขในตัวเองได้นะคะ ทำให้เราอยู่คนเดียวได้โดยที่เรามีไอเดียดีๆแบบนี้ ก็คือดีๆ ดีๆ ณ ที่นี้ก็หมายถึงดีๆในตัวของเราเองว่า เออ เราจะนั่งได้ยังไง ก็คือเราก็ไปนั่งแทน หินที่หักลงไป แล้วป้าก็นั่งได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ดูไปดูบรรยากาศไปเนี่ยค่ะ ดูต้นไม้สูงๆ แล้วก็มาสร้างกระต๊อบไว้ใต้ต้นไม้ ก็คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เขาจะพังลงมาทับนะ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จไปแล้วกระเบื้องเนาะ ก็ไม่เป็นไรถ้าคนไม่อยู่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาพายุมาแรงๆ ต้นหว้าถ้าเขานั่นเขาก็หักโค่นลงมาได้ เราก็หลีกเลี่ยงเวลาฝนตกลมแรงเราก็อย่ามาอยู่ใต้นี้ แต่ทำไมป้าถึงมาทำกระเต็งหรือว่ากระต๊อบไว้ใต้ต้นไม้ ลมเย็นดีค่ะ เย็นดีจริงๆค่ะ พอเราเข้ามาในใต้ร่มร่มหว้านะคะ ถ้ามีลูกหว้าป้าก็จะเก็บลูกหว้าเขามานั่งกินใต้กระต๊อบใต้กระเต็งนี่แหละค่ะ เอาชอบชอบผลไม้แบบ ป่าๆแบบนี้แหละค่ะ ชอบแล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้อยู่แบบนี้นะคะ ก็จึงนำไอเดียดีๆที่ป้าทำมาแบบนี้นะคะ อย่าไปทิ้งตอนะคะ นี่อย่างใบไม้นี่ป้าก็หมักไว้ตามโคนกล้วยนะคะ โคนกล้วยจริงๆเราก็ เอ่อ เอา เอาไปวางได้นะคะ เอาใบไม้ไปวางได้ แต่ว่าณเวลาหนึ่งมดเขาจะมาเราก็ควรจะเอาตลบใบไม้ที่แห้งแล้วมาตรงนี้ เพื่อที่จะให้โคนกล้วยเขานะคะ โล่งไม่มีมดมารบกวนนะคะ ตอนนี้ป้ากำลังเคลียร์แล้วก็ ที่ป้าไปหมักใบไม้อะป้าก็ไม่ได้ว่าหมักแบบ อืมวางทิ้งวางขว้างป้าจะหมักใบไม้เพื่อที่จะนำดินใบไม้หมักของป้าใส่ใส่ที่ป้าหมักไว้นะคะใส่ถุงไปแบบนี้เพื่อที่จะไปร่อนแล้วก็ไปผสมกับขี้วัวไปผสมกับเปลือกไข่แล้วก็อ่าทำการจำหน่ายหรือว่าเราจะไปปลูกต้นไม้ในคราวต่อไปนะคะทำได้นะคะทำแบบนี้ได้เลยค่ะเพราะว่าใบไม้ทุกใบเราไม่ต้องเผาทิ้งเลยทำประโยชน์ต่อไปได้ง่ายๆทำแบบนี้วนเวียนไปวนเวียนไปแบบนี้ชีวิตของเราจะได้มีความสุข ไม่มีอ่าควันมารบกวน ได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ถ้าเผาทิ้งก็เปล่าประโยชน์เอ่อแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีด้วยนะคะ ถ้าเผาใบไม้เนี่ย เราอยู่เราก็เอ่อสูดควันไปมันก็จะเป็นอันตรายกับร่างกาย แล้วทำแบบนี้มันก็มีประโยชน์กับเราด้วยตรงที่เราได้ปุ๋ยใบไม้ปกคลุม ต้นไม้ให้มีความชื้น ลดการแห้งแล้งได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่คอยให้กำลังใจป้า แล้วก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและปลอดภัยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้มีความสุขความสบายใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ